สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพใกล้ตัว ที่จะไขข้อข้องใจเรื่องยาในตู้ยาสามัญประจำบ้านครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน หลายคนเริ่มมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว และสิ่งแรกที่หลายคนทำจนเป็นความเคยชินคืออะไรครับ ใช่แล้วครับ หยิบยาพาราเซตามอลใส่ปากทันที บางคนกินทั้งที่ยังไม่มีไข้ด้วยซ้ำ แต่กินเพราะเชื่อว่าเป็นการดักไข้หรือกันไว้ก่อน คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนคุยในซีรีส์นี้คือ การกินพาราดักไว้ก่อน มันช่วยป้องกันไข้หวัดได้จริงหรือ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ พฤติกรรมนี้ปลอดภัยจริงหรือเปล่า เรามักมองว่ายาพาราเซตามอลเป็นยาที่ปลอดภัยที่สุด หาซื้อง่าย ใครๆก็กินกัน ปวดหัวนิดหน่อยก็กิน ปวดเมื่อยก็กิน หรือแค่ออกไปตากฝนมาก็กินดักไว้ก่อนสองเม็ด แต่รู้ไหมครับว่า ภายใต้ความปลอดภัยนั้น มีอันตรายระดับชีวิตซ่อนอยู่ ถ้าเราใช้มันผิดวิธี วันนี้ผมอยากให้คุณลองสำรวจตัวเองครับว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่กินยาพาราเหมือนขนมหรือเปล่า ถ้าใช่ ซีรีส์นี้สำคัญกับชีวิตคุณมากครับ เพราะตับของคุณอาจกำลังร้องไห้โดยที่คุณไม่ได้ยินเสียง มาเริ่มทำความเข้าใจกันใหม่ในตอนหน้าครับ ว่าเจ้ายาเม็ดกลมๆสีขาวนี้ จริงๆแล้วมันทำงานอย่างไรกันแน่ จากตอนที่แล้วที่เราตั้งคำถามเรื่องการกินยาดักไข้ เพื่อจะตอบคำถามนี้ เราต้องมารู้จักกันก่อนครับว่า ยาพาราเซตามอลมันเข้าไปทำอะไรในร่างกายเรา หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าพารามีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรค หรือป้องกันไวรัสหวัดได้เหมือนวัคซีน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ ยาพาราเซตามอลเป็นเพียงยาบรรเทาอาการเท่านั้น หน้าที่หลักของมันคือไประงับสัญญาณความเจ็บปวด และไปสั่งการที่ศูนย์ควบคุมอุณหภูมิในสมอง ให้ลดความร้อนลงเมื่อเรามีไข้ เปรียบเสมือนการที่คุณขับรถ แล้วสัญญาณกันขโมยดัง ยาพาราคือตัวไปปิดเสียงไซเรนนั้นครับ แต่มันไม่ได้ไปจับโจร หรือไม่ได้ไปดับไฟที่กำลังไหม้อยู่ ดังนั้นการที่คุณกินยาดักไว้ก่อนตอนที่ยังไม่ป่วย ก็เหมือนคุณพยายามปิดเสียงไซเรนทั้งที่ไม่มีโจรขึ้นบ้านครับ ยาที่กินเข้าไปจึงไม่ได้ช่วยป้องกันโรคหวัด ไม่ได้ทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น และเชื้อไวรัสก็ยังคงเข้าสู่ร่างกายได้ตามปกติ สรุปง่ายๆคือ กินดักไปก็ไร้ประโยชน์ครับ แต่อย่าเพิ่งวางใจว่าถ้ามันแค่ไร้ประโยชน์ก็คงไม่เสียหายอะไร เพราะความน่ากลัวที่แท้จริงมันอยู่ที่กระบวนการกำจัดยาออกจากร่างกายครับ ซึ่งโรงงานกำจัดของเสียแห่งนี้ต้องรับภาระหนักมาก จะหนักแค่ไหนไปฟังต่อในตอนที่สามครับ
ต่อเนื่องจากเรื่องกลไกของยานะครับ เมื่อเรากินยาพาราเซตามอลเข้าไป ไม่ว่าจะมีไข้หรือไม่มีไข้ ร่างกายเราจะมีกระบวนการหนึ่งที่ต้องทำเสมอ คือการกำจัดยาครับ พระเอกหรือเหยื่อของเรื่องนี้คือตับครับ ตับเปรียบเสมือนโรงงานกำจัดของเสียขนาดใหญ่ เมื่อยาพาราเข้าสู่ร่างกาย มันจะถูกส่งไปที่ตับเพื่อเปลี่ยนสภาพ โดยกระบวนการนี้จะทำให้เกิดสารพิษตกค้างชนิดหนึ่งขึ้นมา ในทางการแพทย์เรามีชื่อเรียกเฉพาะ แต่เอาเป็นว่ามันคือสารพิษที่ทำลายเซลล์ตับได้ครับ ตามปกติแล้วตับของเราจะมีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติ คอยทำหน้าที่เหมือนพนักงานทำความสะอาด มาจับเจ้าสารพิษตัวนี้ แล้วขับออกจากร่างกายทางปัสสาวะ ถ้าเรากินยาในปริมาณที่เหมาะสม พนักงานทำความสะอาดก็ทำงานทัน ตับก็ปลอดภัย แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อเรากินพร่ำเพรื่อหรือกินเกินขนาดครับ เมื่อสารพิษถูกผลิตออกมามากเกินกว่าที่พนักงานทำความสะอาดจะจัดการทัน สารพิษเหล่านั้นก็จะล้นทะลัก และย้อนกลับมาทำลายเนื้อเยื่อตับโดยตรง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของภาวะตับอักเสบครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแค่ไหนถึงเรียกว่าเกิน ตัวเลขไหนคือขีดอันตราย เรื่องนี้เป็นคณิตศาสตร์ชีวิตที่คุณต้องรู้ครับ ติดตามได้ในตอนหน้า เราทราบเรื่องปริมาณยากันไปแล้ว ทีนี้มาถึงประเด็นหลักของซีรีส์นี้ครับ คือคนที่ชอบกินยาดักไข้ทุกวัน หรือกินต่อเนื่องกันนานๆ อันตรายจากยาพารามีสองแบบครับ แบบแรกคือเฉียบพลัน คือกินทีเดียวเป็นกำมือเพื่อหวังผลร้ายแรง อันนี้อาการจะออกเร็วและรุนแรง แต่แบบที่สองที่คนไทยเป็นกันเยอะคือแบบเรื้อรังครับ การกินยาดักไข้ทุกวัน หรือกินติดต่อกันเกิน ห้าถึงเจ็ด วันโดยที่ไม่ได้ไปหาหมอ มันเหมือนเราบังคับให้โรงงานตับทำงานล่วงเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุดพัก สารต้านอนุมูลอิสระในตับจะค่อยๆหมดลง สร้างใหม่ไม่ทัน เซลล์ตับจะค่อยๆถูกทำลายไปทีละน้อยน้อย ความน่ากลัวคือมันเงียบครับ ตับเป็นอวัยวะที่อดทนมาก มันจะไม่ร้องเจ็บ ไม่ปวด จนกว่ามันจะเสียหายไปมากกว่าครึ่ง คุณอาจจะยังใช้ชีวิตได้ปกติ ทั้งที่ข้างในตับกำลังอักเสบ หรือเริ่มมีพังผืดเกาะ จนนำไปสู่ภาวะตับแข็งหรือตับวายได้ในอนาคต แล้วร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนอะไรบ้างไหม ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ร่างกายมีวิธีฟ้องเราครับ แต่เราต้องหัดสังเกต ซึ่งผมจะบอกวิธีสังเกตในตอนหน้าครับ จากความเงียบของตับในตอนที่แล้ว เมื่อตับเริ่มทนไม่ไหว มันจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกมาครับ แต่อาการเหล่านี้มักจะคล้ายกับโรคอื่นๆ จนเราอาจมองข้ามไป ระยะแรกของการที่ตับได้รับพิษสะสม คุณอาจจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร หรือรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรง ซึ่งหลายคนก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเพราะหวัดลงกระเพาะหรือเปล่า ก็เลยกินพาราเพิ่มเข้าไปอีก นี่คือวงจรอุบาทครับ แต่ถ้าระยะรุนแรงขึ้น คุณจะเริ่มเห็นความผิดปกติที่ชัดเจนครับ คืออาการตัวเหลืองตาเหลือง หรือที่เรียกว่าดีซ่าน ปัสสาวะจะมีสีเข้มเหมือนสีชา ทั้งที่ดื่มน้ำเยอะ รวมถึงอาจมีอาการเจ็บที่ชายโครงด้านขวา ซึ่งเป็นที่ตั้งของตับ
ถ้าคุณกินพาราติดต่อกันมาหลายวัน แล้วเริ่มมีอาการเหล่านี้ หยุดยาเดี๋ยวนี้ครับ และรีบไปพบแพทย์ทันที อย่ารอให้หายเอง เพราะนี่คือสัญญาณว่าตับของคุณกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต นอกจากคนที่กินยาทุกวันแล้ว ยังมีกลุ่มเสี่ยงบางกลุ่ม ที่แม้จะกินยาแค่เม็ดเดียว ก็อาจเกิดพิษต่อตับได้ง่ายกว่าคนทั่วไป คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ เช็คความเสี่ยงได้ในตอนที่ เจ็ด ครับ
เราคุยเรื่องสัญญาณเตือนไปแล้ว ตอนนี้ผมขอเตือนเป็นพิเศษสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังการใช้ยาพาราเซตามอลมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่าครับ กลุ่มแรกและสำคัญที่สุดคือ นักดื่มครับ ไม่ว่าจะเป็นสายปาร์ตี้ หรือคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับว่า ห้ามกินพาราแก้แฮงก์หรือแก้มึนหัวหลังดื่มเหล้าเด็ดขาด เพราะแอลกอฮอล์ก็ทำลายตับอยู่แล้ว พาราเซตามอลก็ต้องให้ตับช่วยย่อย เมื่อสองอย่างนี้มาเจอกัน มันคือการเร่งปฏิกิริยาให้เกิดสารพิษตัวตับเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว โอกาสที่ตับจะวายเฉียบพลันมีสูงมากครับ กลุ่มต่อมาคือผู้ที่มีโรคตับอยู่เดิม เช่น ไวรัสตับอักเสบ หรือไขมันพอกตับ ตับของคุณอ่อนแออยู่แล้ว การรับยาเข้าไปอีกยิ่งเพิ่มความเสี่ยง และกลุ่มสุดท้ายคือผู้ที่มีภาวะขาดสารอาหาร หรือน้ำหนักตัวน้อยมากๆ เพราะคนกลุ่มนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระในตับน้อยกว่าคนปกติ ทำให้กำจัดพิษได้ไม่ดี ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ การปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนกินยา คือทางรอดที่ปลอดภัยที่สุดครับ แล้วสำหรับคนทั่วไปล่ะ จะกินอย่างไรให้ถูกต้องและปลอดภัยที่สุด สรุปวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องในตอนหน้าครับ เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้าย เพื่อให้เราใช้ยาพาราเซตามอลได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวตับพัง ผมมีกฎเหล็กในการใช้ยามาฝากครับ กินเมื่อมีอาการเท่านั้น ท่องไว้เลยครับ ไม่ปวด ไม่ไข้ ไม่กิน เลิกพฤติกรรมกินดักไข้ กินกันไว้ก่อน เดี๋ยวนี้เลยครับ เว้นระยะห่าง ต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมง ห้ามกินถี่กว่านี้ เพราะตับต้องการเวลาในการกำจัดยาชุดเก่าออกไปก่อน ปริมาณที่ถูกต้อง จำสูตรในตอนที่ สี่ ได้ไหมครับ น้ำหนักตัวคูณ สิบ หรือ สิบห้า ไม่จำเป็นต้องอัด สอง เม็ดเสมอไป สำหรับคนไทยรูปร่างเล็ก หนึ่ง เม็ดก็เอาอยู่แล้วครับ จุดหยุดยา ถ้ากินยาเองแล้วไข้ไม่ลดภายใน สาม วัน หรืออาการปวดไม่ดีขึ้นภายใน ห้า วัน หยุดกินครับ แล้วไปหาหมอ เพราะนั่นแปลว่ายาพาราเอาไม่อยู่แล้ว หรือคุณอาจเป็นโรคอื่นที่ร้ายแรงกว่าไข้หวัดธรรมดา การใช้ยาอย่างถูกวิธี คือเกราะป้องกันตับที่ดีที่สุดครับ แต่ถ้าเราไม่อยากพึ่งยา เราจะมีวิธีดูแลตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลหวัด โดยไม่ต้องกินยาดัก บทสรุปในตอนสุดท้ายมีคำตอบครับ ตลอด แปด ตอนที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงเห็นภาพชัดเจนแล้วว่า ยาพาราเซตามอลแม้จะเป็นเพื่อนที่ดีในยามเจ็บป่วย แต่ถ้าเราคบเพื่อนคนนี้แบบผิดๆ ใช้งานเขาพร่ำเพรื่อ เพื่อนคนนี้ก็อาจกลายเป็นเพชฌฆาตเงียบที่ทำร้ายตับเราได้ การกินยาดักไข้เป็นความเชื่อที่ไม่มีประโยชน์และอันตราย สิ่งที่ดีที่สุดในการดักไข้หรือป้องกันไม่ให้ป่วย ไม่ใช่ยาเม็ดสีขาวครับ แต่คือภูมิต้านทานของร่างกายเราเอง วิธีสร้างภูมิต้านทานที่ยั่งยืนและปลอดภัยต่อตับ คือเบสิกง่ายๆ ที่เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กครับ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง การดื่มน้ำเปล่าให้มาก เพื่อช่วยระบายความร้อนและขับของเสีย การกินอาหารที่มีวิตามินซีสูงๆจากผักผลไม้ และการล้างมือบ่อยๆ เพื่อลดการรับเชื้อ ถ้ารู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ ให้เริ่มจากการพักผ่อน ดื่มน้ำอุ่น และเช็ดตัวก่อนครับ เก็บยาพาราไว้ใช้เป็นตัวช่วยสุดท้ายเมื่อมีไข้สูง หรือปวดจริงๆ เท่านั้น ดูแลตับของคุณให้ดีตั้งแต่วันนี้ เพราะตับเปลี่ยนใหม่ไม่ได้ และตับคือโรงงานสำคัญที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุข ขอบคุณที่ติดตามรับฟังมาตลอดซีรีส์ หวังว่าข้อมูลนี้จะเปลี่ยนความเข้าใจผิด และช่วย save ตับของคนไทยได้นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง โดยไม่ต้องพึ่งยา สวัสดีครับ